สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้โชคลาภค่ะเลขวิ่งบนเข้ามาเจ็ดงวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดงวดนี้ให้เด่นหกเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาเด่นมงคลค่ะเลขวิ่งบนเข้ามาเจ็ดงวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดงวดนี้ให้เด่นเจ็ดเด่นเก้าค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่นหกค่ะสองตัวหนึ่งหกเก้าหกหกหกเจ็ดหกค่ะ ต่อมาขนมไทยค่ะสองตัวมีหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกหกห้าสามตัวหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งห้าค่ะ ต่อมาแม่สระบุรีค่ะวิ่งบนให้เด่นสามเด่นแปดสองตัวบนหกสามหกแปดสามตัวห้าหกสามห้าหกแปดวิ่งล่างให้เด่นสามเด่นห้าเด่นหกสองตัวล่างห้าหนึ่งห้าสองห้าสามค่ะ ต่อมาแอดนภัสค่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งชุดโต๊ดเซฟไว้ค่ะ ต่อมาซองแดงค่ะวิ่งให้เด่นห้าสองตัวศูนย์สองศูนย์ห้าสองห้าสองเก้าเก้าห้าสามตัวสองศูนย์ห้าสองเก้าห้าค่ะ ต่อมา FC cha ค่ะวิ่งให้เด่นหกเด่นเก้าสองตัวหกเก้าหกศูนย์เก้าเก้าเก้าศูนย์สามตัวเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าอาบยาพิษค่ะชุดสามตัวบนมีสามเก้าแปดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าแปดห้าสามเก้าสามเก้าหกสี่เก้าห้าค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าอาบยาพิษค่ะชุดสองตัวบนล่างวิ่งบนล่างให้เด่นสามเด่นสี่สองตัวบนล่างศูนย์สามสามเจ็ดสี่เก้าสี่แปดสามเก้าสามแปดสี่เจ็ดสามสี่ค่ะ ต่อมาขนมไทยค่ะสามตัวมีเก้าสี่ห้าสองตัวสี่ห้าเก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดค่ะ ต่อมาสายนำเชียร์เขาวิ่งล่างให้เด่นหกสองตัวหกห้าหกสี่หกแปดหกหนึ่งค่ะ ต่อมาแอชวโรดค่ะสองตัวล่างมีสามศูนย์ห้าแปดหกศูนย์หกสองหกเจ็ดค่ะ ต่อมาป้าจัดให้ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าศูนย์ล่างค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นหนึ่งสองตัวล่างหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะสองตัวแม่นๆเข้ามาห้างวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นหกค่ะ ต่อมาเลขวิ่งหน่วยบนค่ะเข้ามาสองงวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งค่ะงวดนี้ให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวบนค่ะมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ ต่อมาปฏิทินนำโชคค่ะสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งห้าสองตัวเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเก้าห้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ